คือการให้ทานของ คนดี คนที่มีปัญญา เขาเรียกว่าฉลาดในการดำเนินชีวิต ซึ่งประกอบด้วยห้าประการด้วยกัน
สรุปว่าให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ก็คือจิตประกอบด้วยความ กรุณาปรารถนาจะให้ผู้
เกิดขึ้น ของคณะสงฆ์ก็พระมงคลเทพมุนีหลวงปู่พระฐานะพระเจริญผู้ทรงโต มหารัตนอุบาสกาจารย์ ผู้ให้ยัง ก็ให้เป็นบวรเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยส่งผล อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้เจริญด้วยยศที่พึ่งใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปตามที่ภาวนาขอให้เป็นดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายภายใน
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ยะ
ถา
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะ